สวัสดีค่ะบ้านใครนะคะ มีชวนชมกิ่งยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่อยากจะตัดค่ะ เพราะว่าเสียดายนะคะ เพราะว่าถ้าเราตัดแล้วเนี่ย ส่วนที่ตัดก็ไม่รู้เอาไปทำอะไรปล่อยทิ้งไปก็เสียดายอะ่ะ จะชำบางทีบางคนก็ชำไม่เป็นนะคะ วันนี้เรามีเคล็ดลับสำหรับ การจัดการกับกิ่งชวนชมยาวๆนะคะ ไม่ต้องชำค่ะวิธีนี้รอดแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ และวิธีที่เราจะทำวันนี้นะคะ ก็คือใช้สองอย่างค่ะ อันนี้ก็คือตุ้มตอนนะคะหนึ่งอัน ตุ้มตอนนี้ก็ใช้เป็นขุยมะพร้าวอัดลงไปนะคะ ก็เป็นตุ้มตอนธรรมดานี่แหละ แล้วก็เศษของขุยมะพร้าวค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มทำการตอนชวนชมกันนะคะสำหรับการตอนชวนชมเนี่ยจะไม่เหมือนการตอนอย่างอื่นนะ เราจะใช้มีดค่ะ ฝานชวนชมนะคะ กิ่งชวนชมทะแยงขึ้นไปแบบนี้นะคะ ให้แบบว่า ไม่ถึงกับขาดนะ เกือบเกือบจะขาดค่ะ เสร็จแล้วใช้ขุยมะพร้าวหยาบค่ะ ยัดลงไปในส่วนที่แบบว่าที่เรา ฝานกิ่งชวนชมนะคะ ยัดเข้าไปในแผลค่ะ ให้แผลแบบว่าอ้าๆนิดนึงนะคะ เอามีดช่วยเลยค่ะ ยัดลงไปให้แบบ เยอะๆหน่อยแต่ว่าต้องเบามือหน่อยนะ เพราะว่าถ้าแรงไปเนี่ย เดี๋ยวกิ่งเขาจะหักค่ะ เมื่อได้แบบนี้เรียบร้อยทีนี้เราก็ใช้ตุ้มตอนค่ะ ตุ้มตอนเนี่ยเราจะฝาน ครึ่งอันแบบนี้ไว้นะคะ นี่ ก็เป็นตุ้มตอนธรรมดานี่แหละ ที่เราใช้ในการตอนไม้ต่างๆเนี่ยใช้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ทำการ หุ้มส่วนที่เราตัดไว้เมื่อกี้เนี่ยค่ะ ค่อยๆทำเบาๆมือนะคะ เพราะว่าถ้าแรงเนี่ย อาจจะหักค่ะขอบอกไว้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้สายรัดค่ะรัดไว้ เหมือนตอนกิ่งทั่วไปค่ะ รัดหัว หนึ่งอัน แล้วก็รัดส่วนท้ายหนึ่งอันค่ะสองที่นะคะ วิธีนี้ก็คือเราไม่ได้ใช้น้ำยาเร่งรากใดๆเลยค่ะ แต่ถ้าใครมีน้ำยาเร่งรากก็สามารถเอามาทาได้นะคะ แต่เราไม่ได้ใช้หรอก ให้เขาแบบว่า รากงอกเองตามธรรมชาติเลยค่ะ เรียบร้อยเอาไว้เนี่ยค่ะ ก็อย่าเพิ่งเอาไปตากแดดแรงนะคะ ก็ให้โดนแดดสักครึ่งวันได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูผลงานกันค่ะ และหลังจากผ่านมานี่ประมาณสัก ยี่สิบกว่าวันค่ะ เกือบเดือนเหมือนกันนะ ก็เห็นแล้วว่ารากเนี่ยเริ่มงอกขึ้นมาแล้วนะคะ นี่จะให้ดู เป็นขาวๆตรงนี้นะคะ พอรากเริ่มงอกแบบนี้นะคะ วันนี้เราก็จะจัดการนะตัดชำค่ะ เดี๋ยวมาดูการตัดชำกันนะคะ และนี่ก็คือกิ่งที่เราตอนไว้นะคะ ก็คือตอนกิ่งสั้นๆเลยค่ะ เพราะว่าเวลาเราตัดจะได้ตัดสั้นๆนะคะ เพราะว่ากิ่งชวนชมเนี่ยเราต้องตัด ถ้าตัดสั้นๆแล้วเขาจะแตกเป็นพุ่มสวย หลังจากตัดเสร็จนะคะ เราก็จะหาปูนแดงมาทาค่ะ ตรงแผลที่ตัดแล้วก็ตรงที่เราตัดตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะให้ดูก่อนว่ารากเนี่ย ออกมาให้เห็นแบบนี้ก็ตัดได้ค่ะ เป็นขาวๆแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็มาทาปูนแดงค่ะ ปูนแดงเนี่ยก็จะช่วยในการสมานแผลนะคะ คือไม่ทำให้เกิดเชื้อราค่ะ อันนี้เราก็ตัดไปแล้วนะคะ สามกิ่ง เหลืออีกกิ่งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการตอนอีกนะคะ จะได้ เอาไว้ปลูกค่ะ ส่วนตรงนี้ก็ทาเหมือนกันนะคะ ทาไว้พอแห้งค่ะ หลังจากแห้งเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะ เอามาปลูกลงดินกันนะคะ รอแป๊บหนึ่งค่ะ หลังจากตัดเรียบร้อยนะคะ เราก็จะแกะตุ้มออกนะคะ เวลาแกะก็แกะเบาๆมือนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าตุ้มมันหลุดเนี่ย รากมันก็ขาดมาได้นะ เสียดายแย่เลย อุตส่าห์รอตั้งเกือบเดือนนะคะ ค่อยๆแกะค่ะ อันนี้เราก็ค่อยๆแกะพลาสติกนะที่ตุ้มตอนของเรา ก็จะเห็นว่า รากขาวๆเนี่ยออกมาแล้วนี่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราต้องดูตุ้มตอนเราตลอดนะ อย่าให้ตุ้มตอนแห้งค่ะ ถ้าแห้งเนี่ยก็เอาน้ำนะฉีดลงไปค่ะ เราใส่นะคะ วันนี้เป็นดินใบก้ามปูผสม ทรายลงไปนิดนึงด้วยนะคะ ข้างล่างเนี่ยเราใส่ถ่านลงไปค่ะ เอาดินของเราที่เราผสมไว้เนี่ยใส่ลงไป ตามด้วยกิ่งชวนชมของเรานะคะ ปลูกเหมือนต้นไม้ทั่วไปเลยค่ะ เรียบร้อย อันนี้ก็จะมีดอกทันทีเลยนะคะ เห็นดอกไวมากๆ นี่ ปลูกง่ายๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาหาที่วางแล้วก็รดน้ำกันค่ะ พอปลูกเสร็จแล้วเนี่ย ดาวก็จะรดน้ำค่ะ การรดน้ำเนี่ยไม่ต้องรดทุกวันนะ ก็รดแค่สักอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งก็พอดูด้วยนะว่า เออ ถ้ามันเริ่มแห้งเราค่อยรดนะ ไม่ใช่แบบรดจนเปียกโชกทุกวันไม่ต้องขนาดนั้นชวนชมไม่ได้ชอบน้ำมาก แล้วก็ช่วงแรกแบบนี้ก็ให้อยู่ที่ร่มๆก่อนนะคะ อันนี้เราก็จะได้ชวนชมสวยๆ แล้วก็ให้ดอกทันทีเลยค่ะ ทีนี้เราก็ไม่ต้องเสียดายแล้วนะคะ เวลาเราจะตัดกิ่งชวนชมแต่ละทีนะคะ แล้วก็ สามารถทำวิธีนี้ได้ ก็ลองทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ